วันนั้นเขาเป็นพระเอก
เดือนหนึ่งคำ
เออขึ้นหนึ่งคำอืมขึ้นหนึ่งคำออกไม่ได้หรอนะสุดยอด
คืนหนึ่งคำ โอ้โห
ไปไปเอาออกใหม่เอาใหม่มันสิสอนให้อีกสามปีนี้สามปีนี้อย่าหยุดเด้อเดินโดดสามปีหนึ่งสองสามเดินไปเลยสามปี
เดือนเดือน
เริ่มจากปีนี้ไปจนกว่าสามปีเริ่มเด้อ
เดือน
เดินเดินเดินแบบนี้แหละ
โอ้เขียนให้ทิพย์จำนี่บ่
อืม เออเออให้สามปี
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นบารมีเลยเป็นบารมีเลย
โดย
อืม
อันนี้มีพี่แซมเนาะพิษณุโลกหันโอนมาหนึ่งพันบาทเนาะ
อืม อืม อืม
พี่ศักดิ์ศรีน้ำสูงแม่นสามร้อยบาทแล้วก็พี่ลำไรปัญโยนี่สามร้อยบาท
อืม
สบายดีพ่อแม่พี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เนาะซึ่งตอนนี้ทิพย์พร้อมด้วยทีมงานก็อยู่ที่วัดภูเขาควายเนาะพี่น้องพอดีมีแฟนคลับทางฝั่งไทยฝากทำบุญเฮ็ดทางเข้าวัดภูเขาควายเนาะแล้วก็ทิพย์ก็สิไปปะอีกหรือว่าสิไปบนอีกเนาะพี่น้องก็เลยมื้อนี้ก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านก็เลยมาวัดภูเขาควายอีกเทื่อหนึ่ง
สิบเจ็ด
เออเอานี่แท่งหนึ่งเอาผลไล่อันยังบ่มีหยังก็อย่าสูบบ่
แม่น
เป็นอะไร
ตอนนี้ไอทิพย์เพิ่นไปซื้อยาสูบเนาะพี่น้อง
เอาไปอ๋อตั้งก่อนเอาราคาถูกสุดเลยเอาไปเอาราคาถูก
ค่ะ
ซึ่งวัดภูเขาควายนี่ก็คือจะอยู่บ้านนาย่างเมืองโทรคมแขวงเวียงจันทน์เนาะพี่น้องซึ่งจะใช้เวลาเดินทางจากนครหลวงเวียงจันทน์มาฮอดวัดภูเขาควายก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้เราขี่รถไกลหน้าวัดเนาะพี่น้องก็เลยได้งงกลับคืนเนาะซึ่งก็คือเราจะเข้าประตูบ่อนนี้ไปอีกห้ากิโลถึงจึงจะฮอดวัด ซึ่งอันนี้ก็แม่นทางที่เฮ็ดใหม่เนาะพี่น้องก็คือสิแม่นช่วงที่ว่าเพิ่นขอแผ่ปัจจัยมาเพื่อสมทบการเฮ็ดทางที่ว่ายังบ่ทันเพียงพอนั่นเองเนาะพี่น้องอันนี้เป็นทางเข้าวัดภูเขาควายที่พี่น้องได้ฝากเงินมาร่วมเฮ็ดทางนั่นเอง
ขอบใจพี่ป้าน้าอาที่เมตตาลูกหลานคนจน ผ่านหลายเรื่องราวที่ลุ่มเล่าเข้ามาปะปน หลายครั้งน้ำตาล่วงหล่น เสียจนมน
เอาอันนี้เพลงบ่
เอาจับมาดู
อืมเฮ็ดนะ
เพลง เอาอันนี้เพลง
ข้างหลังเราเวียนลุง
เฮ้ยยังกูล็อก
เอามึงกับมึงหลอกให้ดิ
เราล็อกไว้ซื่อ
เท่าไรแม่
เอามาพี่ก่อน
สามสิบพัน
เอาเอามามาเบิ่งดู โอเคแล้ว
ไว้นอกนี่เนาะ
ใช่
ไม่ได้
เออ
ขอบใจเด้อ
ขอพรเทวาคุ้มครองปลอดภัย ส่งพรไปถึงคนไกล ให้ทุกท่านมีสุขทุกคน วอนพระจันทร์ลาย สุนรวมใจมิ่งขวัญสาวเมือง ให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรือง ทุกๆเรื่องมีแต่สมหวัง
หลังจากเราขี่รถเข้ามาเนาะพี่น้องก็ขี่มาจนฮอดประตูเนาะซึ่งหลังจากเข้าประตูมาแล้วนี่วัดก็จะมีหลายจุดเนาะซึ่งจุดที่ที่ไปก็คือเป็นจุดที่อยู่ข้างขวามือหรือว่าขวาสุดเหนือสุดเลย
พบแต่สิ่งดีส่วนนี้ลันดอ
ทิพย์เชื่อว่ามีพี่น้องหลายท่านเนาะที่เคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องเล่าตำนานเหล็กไหลเนาะซึ่งทิพย์เคยเบิ่งที่ช่องลอนไดอารี่ซึ่งเพิ่นก็เคยเฮ็ดไว้เกี่ยวกับวิดีโอที่มีพระธุดงค์จากฝั่งไทยเนาะมาที่วัดภูเขาควายแห่งนี้หรือว่ามาที่ภูเขาควายแห่งนี้เนาะเพื่อมาเอาเหล็กไหล
แต่ก็ยังไทย
แล้วก็โซนฝั่งซ้ายมือแล้วแม่นเราเคยมาถ่ายให้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องในคลิปก่อน
ที่ไกลแสนสุดพันละนา บ่เคยคาดคิด
ทิพย์ตั้งใจขึ้นมาเวียงจันทน์ช่วงปีใหม่เนาะพี่น้องเพราะว่าสิ่งทำอิฐที่อยากเฮ็ดในเวียงจันทน์ก็คืออยากมาจำศีลที่วัดภูเขาควายเนาะในมื้อเขาดาวหั้นแต่ว่ามื้อเขาดาวเนาะมื้อนั้นหั้นโทรหาพระอาจารย์บ่ติดโทรจั่งใดก็บ่ติดโทรตั้งแต่มื้อสิขึ้นมาเวียงจันทน์ก็บ่ติดเนาะแล้วก็เลยบ่แน่ใจว่าเพิ่นหั้นสิจำศีลหรือบ่ในมื้อนั้นน่ะก็เลยบ่ได้มาเนาะพี่น้อง
วอนพระจันทร์ลา
โอ้คนมาอยู่ได้
ได้เข้าคายนะ ไปบ่
ไร
เขาคายอยู่คันเขายังอยู่นะ แสดงว่าคนมาดีเด้ช่วงนี้นี่
ปีใหม่ พอดีมีพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะฝากทำบุญสร้างถนนเข้าวัดภูเขาควายที่เราผ่านมาที่พี่น้องเห็นนั่นก็คือทางที่เพิ่นแผ่ปัจจัยเพื่อเฮ็ดทางเข้ามาที่วัดนั่นเองเนาะพี่น้องซึ่งตอนนี้เราก็มานี่ก็สิค่ำๆแหน่เนาะแล้วก็มาในมื้อนี้ก็พอดีสิมา บะหรือว่ามาบนอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ที่เฮามาฮอดพี่ก็ค่อยค่ำยามแลงเนาะพี่น้องแต่ว่าโชคดีที่มื้อนี้ที่เฮามาแบบเฮาหาเครื่องที่จะมาไหว้นี่แถวทางอะบ่มีเพราะว่ามื้อนี้บ่แม่นมื้อวันศีลเนาะเพิ่นก็เลยบ่ได้หยิบขันหมากบอกหมากเบงหรือว่าบ่ได้แยกเครื่องไหว้แล้วพอดีมาฮอดพี่แล้วพอดีเพิ่นก็มีเครื่องไหว้ให้เฮาไหว้ไปบูชาเนาะพี่น้องมาเลยภายในสิบะ
เขาบ่ได้ว่า
เจ้าบ่บ้าอะบ่
ย้านบ่มีโอกาสได้ขึ้นมาแก้บ่
เป็นหยัง ย้านบ่มีโอกาสได้ขึ้นมาวะตกกะบะภายในจักมือคือตายเด้บ่ทันได้ลงไปตอนนั้น ตอนนั้นเนาะพี่น้องนี่ก็ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพอดีตอนนั้นที่เป็นหนี้เรื่องรถอยู่แล้วก็
ใช่ไหม
อธิษฐานขอพรเนาะพอดีสมหวังตามที่ขอภายในสองอาทิตย์ ตายหันข้ออยู่สามข้อที่มาข้อข้อเดียว ตายข้อสามก็สมหวังสามข้อภายในสองอาทิตย์เนาะพี่น้องซึ่งก็เป็นศรัทธาอันยิ่งใหญ่เนาะและมื้อนี้ก็ได้มามาที่นี่อีกครั้งก็เลยแบบจะบะหรือว่าบนอีกสบายดี
โดยโดยนั่นแหละลงรถมาล่ะ
เออ
อ้าวผู้เพิ่นมาตอนนั้นนั่นนะ
โอ้จือบ่
โดยชื่ออยู่
จือย้อนเห็นถือโทรศัพท์บ่จัก
<laughs>
อันเฮาสิบะอะนะ
โดยเอาเป็นสุด
เอาตัวใดเอาตัวนี้บ่
โดยสุดสิบห้าบาท
เอาสุดเด็ดก็ได้
อ่าภายในสิบะตัวบะวะ
บ้าบ้าพี่ว่าเพลงดังเลย
ได้ ได้สมหวังวะ
โอ้
ได้เห็นแล้ววะได้ได้เคยบาทแล้ววะสมหวังวะ
เคยเทื่อหนึ่ง
อืม
อ่าเนาะทิปน่าจะบะของทิปแน่แล้วก็จะมีของแฟนคลับแน่สุดหนึ่ง
ได้เท่าเดียวคนละ บอกไป
แฟนคลับฝากให้บะให้เนาะเพิ่นสูบบุหรี่หลายแล้วเพิ่นว่าอยากเลิกแล้วเพิ่นก็เลยให้บะให้
อืมอันนี้บอกเกี่ยวได้
<laughs> บ่เกี่ยวจังได๋
เดี๋ยวเดี๋ยว
จ้าสุด
ของข่อยซองให้แน่สิเอา
เดี๋ยวพอไปส่งให้บอก
บ่เอาบ่ทิปบะบ่
เออ
เป็นสามสุด
เบิ้ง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 
ของทิปอันหนึ่งของแฟนคลับอันหนึ่งแล้วก็ของอ้ายทิปอันหนึ่ง
เพื่ออุ้มบ่ฮะน่ะ บ่ให้จับเด้อ
สี่สุดหัน
ค่อยๆเด้อยานลมเด้อมื้อนั้นนี่นั่นนั่นลูกน่ะดื้อแท้ดื้อว่ามันบ่จับลูกมันลมบ่มันหัวแตก
อันถูกเฮาก็มีได้อหั่นอันเลี้ยงตกกับไฟนี่แหละบ่
มีบ่บ่มีมาเอาไหมบ่มีอันใต้เลย
เดี๋ยวค่อยเอามาหรือเปล่า
อ่านะบ่ได้ใส่ตรงนี้บ่คือเฮาเฮ็ดเจ้าของไปทางใดบุญหอนยอดเทิงได้มาอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องมาพบกันมาเลยชวนตลอดการเดินทาง ตอนนี้ทางยัง คนแล้วเราสิได้ลงแต่ว่าทางนี้
น้ำแห้ง ตัวนี้
อืม
ว่าอยู่ที่
ไม่ใช่
มาทางไหนอยู่นี่แล้วไม่ต้องเอาลูก
ฝุ่นบ่
ว่าอยู่ที่
ไปจุดตอนนั้นก่อนจะมาวัด เราจะลูกตก
บ้าอุ่นเนาะ ไม่ใช่อันกระไพ
โอ้ยลูก ถู ถูหญ้าลูกถูหญ้า
จุดถูกหรือจุดเทียน
จุดเอาแล้วเมียถูกเอาอยู่นี่เด้ถูเอามานี่ดิ
อืม ถ้าอยากเห็น
มีน้ำลูก
จุดถูกไหมลูก
ลูกละลาย
ปะนะพี่น้อง อืมสิสิอธิษฐานสำหรับกองทิพย์ก่อนเนาะแล้วก็สิอธิษฐานให้แฟนคลับเนาะพี่น้อง
อีละสอง มันมีงูเหรอ
คือในการมาบะนี่มีหยังมาแหน่เนาะพี่น้องก็ตามที่พี่น้องเห็นนี่ก็คือเฮามาซื้อเครื่องบะอยู่ที่วัดก็คือเป็นขันห้าเนาะเพิ่นใส่ใบตองแล้วก็เป็นมีเทียนแล้วก็มีดอกไม้เนาะชุดหนึ่งก็เพิ่นใส่น้ำแดงให้แหน่เนาะน้ำแดงน้ำเขียวชุดละสิบห้าพันกีบหรือว่าประมาณห้าสิบบาทซึ่งในการไหว้หรือว่าในการบนบะนี่ก็คือมีแต่เราตั้งจิตอธิษฐานไหว้พระขอในใจเนาะพี่น้องแล้วก็สำหรับแก้บะก็คือกันคือสมมุติว่าเราอธิษฐานไว้ว่าจั่งใดก็เอาจั่งซั้นมาแก้อย่างเช่นทิพย์ก็คือถ้าสมหวังก็คือจะเอาหมากไม้เก้าอย่างพร้อมด้วยน้ำแดงเนาะมาแก้บะแฟนคลับบอกว่าเพิ่นสูบยาเก่งเนาะสูบบุหรี่เก่งแล้วเพิ่นอยากเลิกบุหรี่ให้ได้เนาะเพิ่นว่าเลิกแล้วคือใจสิขาดเนาะเลิกบ่ได้ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้
เลิกให้มันได้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจหรือว่าวัดเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ที่สถิตอยู่ที่นี่ขอให้ดลจิตดลใจขอให้เพิ่นเลิกบุหรี่ได้
เทียนใหม่ ไปไปปักไว้วันนี้นะปักไว้อยู่
พูดดีๆนะ
โอ้ยดีใจดีใจนี่มา <laughs> ดีใจหลาย
โดย โอ้ยพระอาจารย์ว่าสิมาหลายมื้อแล้วบ่ฮอดจักเทื่อ
เออ ขวา อ่า
พอดีว่ามีสองสามเวียก
เออ
ที่แพลนไว้นะแล้วไปเฮ็ดเวียกอื่นก่อนแล้วบ่ฮอดมื้อใดก็บ่ฮอด
เออเออเออ
มื้อนี้ก็เกือบบ่ฮอดอีกว่า
ขวา
เลยวันนี้ <coughs> สิได้กลับสวรรค์แล้วก็เลยแบบ
อืม
ย้านมันบ่ฮอดก็เลยมื้อนี้ค่ำก็ต้องมาว่ะมันฮอด
อ่าก็เห็นอยู่ในไลน์ไปเปิดอยู่ในไลน์เห็นเออเออเออใช่ไหมอ่ะอ่ะ
โดย อ๋อโดยข้าน้อยก็บ่ได้อยู่
อืมอืม
พอดีมีอัน เพิ่นฝากมาเฮ็ดทางตัวนี้ทางพ่อแล้วบ่แล้วแล้วบ่
ทางบ่
แม่นล่ะ
ทางกันน่ะก็พออยู่แต่ว่าเนี่ยสิสิสิ
ยังมีแนวเฮ็ดอีก
อืมมีแนวเพิ่มเติมอยู่ทางทางทางแนวทางเพิ่นเพิ่นสรุปแล้วน่ะมีแต่เฮาสิหมุนทางอื่นบ่ได้นี่เฮ็ดบ่อนนั่งบ่
โดย ธงเอื้อยอยู่หันอยู่รถ อ๋อ โดยโดย
อืม
ไปเอาธงดำแน่นะเอ้ยเนี่ยเอ้ยอยากได้ปึ้มตัวนั้นเอาปึ้มมาก็ได้
อืม อืมอืม อืมเอาตัวนี้เอาใส่มือรถเด้อกินน้ำรถน้ำรางเด้อนี่เด้อ
โอ้ย
อ่าอ่าโอ้ยตัวหน่อยตัวหน่อยมานี่เออโชคดีเลยโชคดีเลยตัวนี้ตัวหน่อยนี่
ยิ้มยิ้มยิ้ม
อืม
ยิ้มแน่ลูก
ยิ้มยิ้ม
เบิ่ง
เอาอยู่มาเนี่ยเออเออน้องก็ตีนี่มา
เป็นเอื้อยไผ่
โอ
โดยอี้กผู้หนึ่งที่เพิ่นเคยมาถ่ายทำให้แม่นเป็นอ้ายอยู่เวียง
อืมอืมอืม ถือว่าถือว่าเขาจะเขาอยู่ร่วมกันตัวนี้ไปน้ำกันบ่ติบ่คือเจ้า
อาบ่เพิ่นอยู่เวียงนี่แหละเพิ่นมาพัก
ว่า
อยู่เวียงนี่
บ้านเพิ่น
วันนั้นเขาเป็นพระเอก
เดือนหนึ่งคำ
เออขึ้นหนึ่งคำอืมขึ้นหนึ่งคำออกไม่ได้หรอนะสุดยอด
คืนหนึ่งคำ โอ้
ไปไปเอาออกใหม่เอาใหม่มันสิสอให้อีกโนตัวนี้ยังสิสอจะอยู่
บ่
อืมมันสิสอให้อยู่นะก็ว่า
อันซี่นี่ที่สึกสโลกกับขะน้อยนี่มื้อได้พอขะน้อยเกิดวันเสาร์เกิดปีลิงแม่นล่ะ
วันเสาร์ วันเสาร์จะคงสีวันเสาร์ตีสีใด
สีดำบ่
บ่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 ดำแท้บ่แม่นสีดำแท้เด้อ
สีม่วงบ่
เจ้าจะเอาแบบสีแบบมันออกสีป่อนๆงามๆนะ
สีปอน
สิปอนบ่
เออป่อนงามๆ
ปอนเงินบ่
ป่อนใสๆเออ
ปอนใสๆ
อืมๆถ้ามาหานี่แม่ก็ยังดีไปสีตัวนี้มันจะมันจะเป็นราศีของเจ้าตลอดไปเลย
โอ้
จะไปถ้าจะจะมีโศกเวลาจะบอกกับคนมันจะเคล็ดเลยนะปัญหานั้นนะ
สีสีปอนเงินบ่
เออสีป่อนตอนนี้อายุกี่ปีแล้วจ๊ะ
อัน
อายุ
ขะน้อยหั้นเกิดปีพันเก้าร้อยเก้าสิบสองสิเข้าสามสิบแล้ว
สามสิบสามสิบโอ
แม่นล่ะ
้
นี่เอามาให้หยังลูก
ปีปีนี้เนาะเออสามเก้าสามสิบสามสิบโอ้โอเคสามปีนี้สามปีนี้ดื้อๆเออเดินต่อสามปีหนึ่งสองสามเดินไปเลยสามปี
เรือนเรือน
เริ่มจากปีนี้ไปจนกว่าสามปีเริ่มเด้อ
เรือน
เดินเดินเดินแบบนี้แหละ
โอ้เขียนเฮ็ดติด
เดิน
อืม
กันนี่บ่
เออเออให้สามปี
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นบารมีเลยเป็นบารมีกัน
โดย
แต่เวลาเวลาเฮ็ดให้อธิษฐานก่อนจะไปก่อนสิลงเฮือนทุกครั้งให้อธิษฐานไปอธิษฐานขอให้สมบูรณ์บ่ของบ่ค่า
อืม
อ๋อ
เฮ็ดหยังก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลว่าซั่น
โดย
ขอบุญมันจะเข้ามาเองว่าได้กันหา
อ๋อเขาไม่ตีกันบ่
อืม มันจะเจอในสิ่งที่ดีๆได้สามปี
อืม โดย
เอการเงินตัวนี้มันเข้ามาบางทีพอดีจะได้ร่วมกับอาจารย์นะจ๊ะผมจะมีมีขนาดอาจารย์ก็จะค่อยโทรหาหรอกแต่ว่ามามาพักอาจารย์สักอาทิตย์หนึ่งก็ได้อาจารย์สิพาไป
โอ้โดย โดย
แบบเฮาเก็บเก็บข้อมูลนะนะ
อ๋อ
อืมเป็นข้อมูล เพราะเพราะอาจารย์อาจารย์ก็อยากเฮ็ดเวียกช่วยเหลือสังคมตัวนี้คือกัน
อ๋อโดย
อาจารย์อยากช่วย
โอ้โดย
เพราะทุกวันนี้เฮาเฮายังอ่าพอสถานที่เฮายังบ่ทันมันยังบ่ทันสมบูรณ์แต่เฮาก็ได้ว่าแบบนี้แหละแต่ว่าชีวิตคือว่า ถ้าเมื่อใดที่เฮาสมบูรณ์แล้วมันจะง่ายเฮ็ดเวียกนะ
เปิดลูก มันสิกัดลูกนะ
แล้วก็หาสัญญาณมันเหมาะสมเวลาเฮาเฮาส่งรายการน่ะนะ
แม่นมันยากเด้
เออเออเออ
ติดต่อพระอาจารย์ก็ยากเติมขน้อยติดต่อไลน์หมู่บ่ได้นะ
<laughs> แม่นๆเอามีมันมีเบอร์โทรเอาเบอร์โทรนำนี่เด้อมันจะง่ายเบอร์โทรนำเมืองเมือง
โดยเบอร์โทรตอนนั้นบ่แม่นให้เนาะ
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่งอะนะโทรติดโลด
อ๋อโดย
เออสิบสิบเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวศูนย์สองศูนย์
อืมเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งโดย
เก้าแปดเจ็ดเจ็ด
เก้าแปดเจ็ดเจ็ด
เอออาจารย์
แหมลูก ฮะ
ย่างแหละเอ้ย
ย่านแต่
โอ้ยเจ้า
พอพี่ลูกมาพี่
มาอยู่เวียงเนาะมาอยู่เวียงโดนเนี่ยบ่
โดนเติบละ
ว่าเฮ็ดหยังทุกวันอันนี้ เฮ็ดหยังอยู่นี่
เป็น อันนี้อันเป็นทหาร
ทหารหวะ
นั่นแหละ
โอ้ อืม เอาอันนี้มาซะ เดี๋ยวใช้ได้
อืมโดย
อืมอืม อืม
ยังว่ารถกระสอรีรอ
เอาคือตอนนั้นคือว่าซื้อรถเก๋งซั่นบ่
อันแต่ก่อนเขาหน่อยซื้อรถอันฮอนไดแก่เครื่องแล้วบัดนี้หัน
เออ อืม
น้องชายแล้วก็ไปซื้อมัน
อืม
แล้วได้อันซื้อตัวนี้ไหม
อืม อืมอืมอืม
อันนี้มี พี่แซมเนาะพิษณุโลกหันโอนมาหนึ่งพันบาทเนาะ
อืม อืม อืม
พี่ศักดิ์สิทธิ์น้ำส่งแม่นสามร้อยบาทแล้วก็พี่ลำไรปัญโยนสามร้อยบาท
อืม
ส่งมาเฮ็ดทางนำเนาะ
โอ้อืมสาธุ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 อนุโมทนานำกันเด้อ
เป็นจำนวนเงินอยู่หนึ่ง พันหกร้อยบาทโดย
อืม
ซึ่งขน้อยบ่หักค่าธรรมเนียมคูณให้เรทสามห้าศูนย์ก็คือได้อยู่ห้าแสนหกสิบพัน
อืม อืมอืมอืม
สองสามสี่ห้าหกสิบพันโดย
อืม
อ่า
อืมอืม
อันนั้นแล้วก็ สมทบเป็นขาไฟนำเนาะ
อืม แต่ว่าแต่ว่าเงินเงินซุมนี้น่ะอาจารย์สิเอาหมุนเพราะมันแล้วเวียกแล้วเด้
อ๋อโดย
อา เพราะว่าเงินเงินเงินฝากมาสองล้านนั่นเขาตัดค่าธรรมเนียมเด้อาจารย์ก็หาเงินอาจารย์ตู้ใส่ทำบุญนำกันทำบุญนำกัน
แม่นแม่น โอนเงินมาก็มีตัดแม่นบ่อันนี้ขน่อยบ่ตัดขน่อย
อืมเขาตัด เออ
ความโมทนานำ
เออเออทำบุญนำกัน
หนึ่งแสนกีบนี่สมทบเป็นค่าไฟบ่
อือๆอืมอืม
เอาไปจิ้ม
อืม
โดย
อืม
แต่ว่าอยากขอหยาดน้ำเนาะ
เอออยากนะมาเลย
หยาดน้ำนำเลย
เอาถุงน้ำมา
อืม
มีบ่
นะ
เอา
อืม
เล่นหนังเลย
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุตุ
ได้กินตัวนี้ได้ลูก
ทีฆายุโก ภะ อภิวาทะนะสีลิสสะนิจจังวุฑฒาปะจายิโน
เออบ่นั่งแล้วลูก
จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ
บ่มีจ้วงลูก
สุขัง พะลัง
เอา
อะ อืม อืม อายัญจะโคทักขิณาทินนาสังฆมิสุปฏิทิตา ทีฆะรัตตัง หิตานัสสะ ทานัสโสอุปะกัปปะติโสยะเทธัมโมจะอาญานิทัสสิโตเปตนังปูชาจักตาอุราราพลัญจาภิกขุ นังมโนปะทินาโตมิหิปัญญังปะสุตังอนัปปานันติสัพเพสัตตาสุขิตาหุนตุสัพเพสัตตาเวราหุนตุสัพเพสัตตาปัญญาปัญจาหุนตุสัพเพสัตตานิฆาหุนตุสัพเพสัตตาสุขีอัตนังปยารันตุสุขีสุขีสาธุขอมีความสุขความเจริญปีใหม่เดือนใหม่สองพันยี่สิบสอง อ่าท่านปรารถนาสิ่งประการใดที่สอสนองธรรมไปยาข้ามาจะขอขอสำเร็จทุกอย่างที่ท่านปรารถนาในวันนี้ด้วยเถิน เป็นนาปัจจุปัจจัยนี้ที่มาถวายในวันนี้ผู้ขาจะไปนำใส่ใน มีเหตุมีผลอยู่ในวัดวาพุทธศาสนานี่แหละหมุนใส่ในวัดในวานี่แหละพอเวียกงานใหญ่มันแล้วแล้ว ก็จะไปคอยหมุนใส่ฟืนขาฟืนขาไฟเฮ็ดบอนนางมันยังไงเนี่ยแหละปรับปรุงอย่างนี้แหละ ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลสิ่งใดที่ทำและขอจงให้เกิดแก่ท่านขอท่านจงมีอายุวันนาสุขะพละมันยืนมันยืนสาธุ
อันรถเลยบอกวันนี้
เออเออ รถนี่สิไปเจิมให้
โอ้ไปพุ่นเลยเนาะ
เออเออ
อันขน้อยอยากได้อันนั้นนะ
ไปสิลูก
จะได้
ยันใส่ลังบอนคนขับหั่นนะ
เสียนเป็นยังเสียน
จับไปหาพ่อไปจับไปหาพ่อ
อ่า
โดย
ซอยน้ำกินน้ำอ่ะไปน้ำคนไปใส่รถนะ
ฮะ
ซอยสามเกียรถือรถไปกิน
โอ้ยบ่
ฮะ
เอาแนวไหวโลด
พอมันมีหลายเนี่ย มีหลายมันมีหลายเนี่ยมีหลาย
ฮะ บ่ขน้อยก็บ่อยากเอาของหวาน
ไอ้เด็กหัวนะเออเอาแหละแล้วแต่กันสัตว์
โดยโดย
ออกเข้ามาแต่ว่าอันนี้ของตลาด
โอ้อาจารย์
อย่างมาแรก
อันนี้มักอยู่นี่นะ
เออเออก็เขาไอ้กันสัตว์
โดย
มื้อนี้สิบ่ได้ถ่ายแล้วติมื้อละ Anything and let's start. ทำมาเป็นตาย้านขนาด
อืมอ่าเรียบร้อยป่ะนี่
สาธุ คือทิพย์คิดว่ามันสิวิดแหล้วเนาะพี่น้องเกี่ยวกับรถแต่ว่าหลังจากที่แบบว่าได้ไปวัดเนาะพระอาจารย์เพิ่นกระท้วงอีกว่าสีรถทิพย์หั้นบ่ถือกับสโลกเนาะแล้วก็รถคันนี้ยังสิซ้อไปหน้าแล้วเพิ่นแนะนำอยากให้ออกคันใหม่เนาะเพิ่นว่าจั่งซั้นแต่ว่าตอนนี้ที่มัน ก็ถือว่าแปลงรถหรือว่าซ่อมรถไปหลายแล้วเนาะพี่น้องก็ลองขี่ไปเบิ่งก่อนเนาะซึ่งก็ พี่น้องฝากทำบุญเนาะก็ได้ไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องสำหรับวัดภูเขาควายก็ขอให้พี่น้องทุกท่านเนาะที่เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธารวมทั้งแฟนคลับ Thip Channel ทุกคนที่ติดตามผลงานแล้วก็คอยช่วยเหลือคอยเฮ็ดกิจกรรมร่วมกันมาโดยตลอดแล้วก็คอยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจมาโดยตลอดจงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะพี่น้องโชคดีตลอดสองพันยี่สิบสองนี้เนาะก็คลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดี